คนมันเป็นมันมันมันเหมือนกับกิ้งก่านี่นะครับมันแต่ว่ามันอยู่ใต้ดินแต่ว่ามันไม่ใช่กิ้งก่านะครับ
ถึงจ่าเนาะ
แต่ว่ามันก็เหมือนกิ้งก่านะครับ แต่ พวกผมก็เรียกกันแย้แย้
พูดไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ้าวนี่นะครับ
เฮ้ยสูระวังมันเข้ารูนี้
มาอยู่ในพวกนี้นะครับ
เฮ้ยนี่นี่นี่มันอยู่ตรงนี้นี่นี่คำคำ
นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ท่านแมว จับไว้นะครับ เฮ้ยวิ่งเนื้อนะครับ
ไปไหนล่ะ
อ้าว ก็สวัสดีนะครับวันนี้พบกับและนายและก็ตีนนะครับวันนี้นะครับ พวกผมก็แบบ ก็จะมาหาตัวแบบที่มันอยู่ใต้ดินนะครับก็คือตัวแย้นะครับ ที่มันเป็นอยู่ในใต้ดินนะครับ เพราะว่ามันแถวนี้มันมีเยอะอยู่นะครับครับลองไปดูกันครับ พวกผมไปหาดูเมื่อกี้นะครับมันมีนะครับรูนึงครับ อันนี้ก็ส่วนของผมเองนะครับเป็นพันไร่หมื่นล้านนะครับอันนี้ก็ส่วนผมเองครับก็คือสวนมะม่วงของผมพันล้านนะครับ นี่ครับตอนนี้ ท่านดินกำลังขุดแล้วนะครับมือ นี่ครับขุดอยู่ตรงนี้ครับ รูพวกรูแย้พวกนี้มันอยู่ลึกมากเลยนะครับ
ไม่เกินหาแล้วผมมาหัวอะไรนะ
มันมันจะมีรูทางออกด้วยนะครับมัน เอาแบบสำสำรองไว้ครับเดี๋ยวมันจะหนีนะมันจะ มีรูสำรองด้วยนะครับ นี่ไง มันจะมีรูสำรองด้วยครับ ก็ดีๆต้องหาดีๆ
มาจะโผล่หนึ่งว่า
ตัวพวกนี้มันแบบมันอยู่ลึกอยู่นะครับ ทุกคนนะครับถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับ เอ้ยเสื้อหันแล้ววะเฮ้ยกูละหาไม่เจอ นี่ไง
มันออกมาแถวนี้
นี่ท่านก็กำลังไปต่อเลยนะครับ ตอนนี้ นะครับ คนมันเป็นมันมันมันเหมือนกับกิ้งก่านี่นะครับมันแต่ว่ามันอยู่ใต้ดินแต่มันไม่ใช่กิ้งก่านะครับ
กาเนาะ
แต่ว่ามันก็เหมือนกิ้งก่าครับ แต่ พวกผมก็เรียกกันแย่แย่
พูดแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออดูผมนี่นะครับ
เฮ้ยสูระวังมันเข้ารูนี้
มาอยู่ในพวกนี้นะครับ
เฮ้ยนี่นี่นี่มันอยู่ตรงนี้นี่นี่คำคำ
นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ท่านแมว จับไว้นะครับ เฮ้ยวิ่งเนื้อนะครับ
ไปไหนล่ะ
อ้าว
เข้าท่อนี้แล้วก็บ่ะ
มีไหนนะครับ
เอ้า
อ้าว
ถ้าจะมีรูแถวนี้แน่นอน
หายเลยครับ รูนี้แม่นรูนี้ปะ
เออถ้าเข้าหูนั่นป่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
ไปเอาตัวสีแดงๆนะครับ นี่ไง เห็นเมื่อกี้มันมาแถวนี้นะ
โอ้ตะกรวด ในชีวิตตะกรวด
<laughs> อันนี้ตัวตะกัวกวนนะครับตัวเล็กนิดเดียว นี่นะครับนี่นี่
สงสารข้าพเจ้า มันเข้าหูนี้น่ะ มันมีหลายหูหาป้อด้วย
สักรูนึงอ่ะมันต้องเข้าสักรูนึงอ่ะ
นี่อะไรเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้พวกผมหาก่อนนะครับว่ามันเข้าไปรูไหนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับหาเมื่อกี้นะครับมันเข้ารูไหนแล้วพวกผมก็ไม่เห็นแล้วนะครับตอนนี้พวกผมก็เลยมาหาขุดรูใหม่ครับตัวเมื่อกี้ก็เฟียวไปแล้วครับมันหายไปไหนแล้วเนี่ย นะครับอันนี้รูต่อไปครับพวกผมมาหารูต่อไปครับ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าครับ ตอนนี้พวกผมก็ต้องลอกครอบกว่าเดิมนะครับ ก็หารูที่มันวิ่งหนี เมื่อกี้เนี่ยมาเอารูไหนนะ ฮะ
ฮะมันเอาหู หูน่ะหูที่มันคุดอะ
อ๋อ ตอนนี้ก็ลอกครอบกว่าเดิมนะครับ เมื่อกี้พวกผมเกือบได้แล้วเชียวครับเลยนิดเดียว มันหายเลยครับ รอลุ้นกันนะครับว่าได้หรือเปล่า
เหี้ย แม่งโคตรแข็งเลย
ดีพวกนี้โคตรแข็งเลยครับ อันนี้ก็คือผู้ที่พันไร่ของพวกผมเองนะครับ รูรูรูมันก็อยู่ลึกมากนะครับ รูตัวนี้ก็อยู่ลึกอยู่นะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับให้ที่สนุกต่อไปต่อไปให้พวกผม ได้ทำต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้พวกผมด้วยนะครับ ผมก็หารูหมายแล้วครับรูเมื่อกี้ไม่มีครับ แย่กันตายครับ จบไป เดี๋ยวผมให้ตากล้องผม แบบช่วยช่วยนะครับนี่ครับตากล้องผมมันหลอกกันแล้วครับหันหน้ามานะครับตากล้อง นะครับตากล้องก็เขินกล้องนะครับ นี่ นี่นะครับ เราซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ ไม่เห็นครับมันมืดมาก
อาจจะมีตัวอยู่
ท่านนี้ก็บอกว่าอาจจะมีตัวอยู่นะครับ
พูดต่อละ
รูอยู่เรื่องมากแล้วให้ตากล้อง
กูต้องสูงใหม่หายด้วย
ที่จะเฮียคุณได้แล้วนะ ตอนนี้ท่านแมวกำลังคุยอยู่ ถ้าดีว่ามีตัวแน่นอนครับ งั้นเราชมการที่ผู้ผมเห็นตัวมาเลยนะครับมาดูทางนี้กัน โอ้โหตา ระวังนะ นี่ครับแยะที่พวกผมหากันครับนี่มันจะออกเป็นลายๆครับ จับเลยกัน
เอามือจับหัวมันดิ
เออระวังมันขบด้วย
เออเอามือจับหัวมันทีเดียวเลย
เจอหัวด้วยนะคะ
ครับต้องค่อยๆขุดครับแต่มันหนีครับเมื่อกี้มันอยู่รูนู้นนะครับแล้วพวกผม มา
นั่นน่ะหัวอยู่นั่น
นี่นะครับ เอาไหมครับ เดี๋ยวถือกล้อง
โอเคจ้า หัวมันอยู่ตรงนั้นเลย
แมวจับเลยก็ได้แมวก็จับอยู่
ให้เสือโดนกัดปะ
พอพอ นี่ครับเดี๋ยวให้ท่านแมวจับครับ
หัวมันมีตรงนั้นเลยเห็นปะ
เดี๋ยว เออ
ต้องรู้สึกเก่งๆอยู่เลยครับว่าจับนะ
นี่นะครับเอามา นี่นะครับ
นี่ครับหางได้กุดไปแล้ว
นี่ หางกุดหางกุดไปไหนนี่ครับ นี่ตัวเล็กตัวเล็กอยู่นะครับไม่ตัวใหญ่เท่าไหร่ครับ นี่นะครับพวกผมได้มาแล้วตัวหนึ่งนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเสร็จแล้วรอดูตัวต่อไปเลยนะครับไปหาเยี่ยมาเสร็จแล้วนะครับ
ผมก็
นี่นะครับก็ได้สองตัวนะครับอยู่ตรงไหน นี่นะครับ สองตัวครับ นี่ ที่วิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับชอบก็อย่าลืม กดติดตามให้พวกผมด้วยครับที่คลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ